รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาแล้วครับ ช่องสามแจกรถทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาสบายๆแบบนี้แหละครับและนี่คือเกมแจกรถ Presented by Mitsubishi Motors คุณผู้ชมครับ วิธีการจะได้รถคันใหม่ง่ายกว่าที่คิดครับแค่รวมทีมกันแล้วสมัครเข้าไปที่ Facebook เกมแจกรถมาเจอกันในรายการนี้ไม่แน่คุณผู้ชมอาจจะได้ขับรถยนต์คันใหม่กลับบ้านครับ คราวก่อนนู้นคุณเบนซ์อาบาเช่พาภรรยาสุดที่รักมาปรากฏว่าโอ้โหพ่ายแพ้ยับเยินครับเขาได้ฝากความแค้นเอาไว้เขาบอกว่าเขาไม่ได้มาคนเดียวเขามากับแก๊งเพื่อนซีของเขาซึ่งเขาจะขอคิดบัญชีกับรายการเราผมก็ชักอยากรู้เหมือนกันว่าแก๊งที่ว่านี่คือใครเพราะนั้นเชิญออกมาเลยแล้วกันครับมาเลย อ้าว
<laughs> นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนึกว่าใครที่ไหนคุณสนุกเกอร์นี่เอง
ครับผมและนี่ ภรรยา
ปลายค่ะ
อ๋อคุณปลายสวัสดีครับภรรยาสวยน่ารักเหลือเกินนะฮะโอเคคุณสนุกเกอร์
ครับผม
คุณไปเป็นแก๊งเดียวกับคุณเบนซ์อาบาเช่ได้ยังไงคุณไปเป็นแก๊งเดียวกับคนเยี่ยงนั้นได้ยังไงฮะ
โอ้ โหลดตัวไปหา
ลดตัวไปหาโอเค
ใช่ เพราะเห็นว่าเทปที่แล้วเขาข่มผมไปเยอะเหมือนกันว่า
ฮะ
ผมจะสู้เขาได้เหรอแต่ตัวเขายังแพ้ไปเลย
อ่า นั่นแหละฮะ
เดี๋ยวมาดูผม
อ่าแนะนำให้เรารู้จักคุณภรรยาหน่อยสิครับปลายตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ครับ
เป็นแม่บ้านค่ะ
เป็นแม่บ้านนะฮะ
ใช่ค่ะเลี้ยงเบบีสองคนค่ะ
โอ้ว้าวมีลูกสองคนแล้ว
<chuckles>
ลูกซองครับ
เฮ้ยเราไม่ได้เจอกันตั้งนานคุณมีลูกสองแล้ว
จริงครับ
วิธีการทำยังไงเราถึงมีลูกอะฮะ
เอาลึกหรือเอาผิว
เออ <laughs> แม่ไม่เจอกันนานน้องชายผมลูกสองแล้วตอนนี้
ครับ
นั่นแปลว่าคุณคงต้องการรถเจ๋งๆสักคันเพื่อจะได้เดินทางเป็นครอบครัว
ใช
คุยกั่ บภรรยาอะไรสิครับว่าอยากได้คันไหนกลับบ้าน
ให้เกียรติเขาเลือกเลยครับ
ก่อนจะตัดสินใจปลายผมบอกคุณแบบนี้เลยว่าเดี๋ยวจะแนะนำให้คุณรู้จักกับมิตซูบิชิทุกรุ่นที่เรามีก่อนดูเลยครับ
รถซิตี้คาร์แฮชแบ็กแบบ ห้า ประตู Mitsubishi Mirage เป็นตัวเองไปให้สุด เหมาะสำหรับสายชิคๆ cool ๆชอบความคล่องตัว รถซิตี้คาร์ซีดานแบบ สี่ ประตูที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนเมืองกับ Mitsubishi Attrage ชีวิต ธรรมดาไม่เป็น New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ เอส ยู วี ที่เป็นคุณ ด้วยสไตล์ที่โดดเด่น เหมาะกับคนทำงานรุ่นใหม่เพื่อให้ชีวิตก้าวหน้าในทุกๆวัน สายลุย ๆ ต้องคันนี้เลย Mitsubishi Triton แกร่ง ลุย ทุกอุปสรรค Mitsubishi Pajero Sport ความสำเร็จที่เป็นคุณ รถยนต์อเนกประสงค์ เอส ยู วี บอกได้คำเดียว ว้าว
นี่ก็คือรถยนต์มิตซูบิชิทั้ง ห้า รุ่น ห้า แบบ แต่ก่อนจะตัดสินใจผมบอกแบบนี้ ถ้าคุณเลือกซิตี้คาร์สองคันซ้ายขวา ตัวเลือกในคำถามจะมีแค่ สี่ ตัวเลือก แต่ถ้าเกิดคุณเลือก สาม รุ่นกลาง ตัวเลือกในคำถามจัดไป ห้า ตัวเลือกเลยเอายังไงคุณปลาย สามีคุณให้เกียรติคุณตัดสินใจฮะ บ้านนี้ดูดีนะดูรักเมีย ไม่เหมือนบ้านนู้นถีบเมียออกทีวีตลอดเลย โอ้โห เรียกว่าจีบหญิงต่อหน้าเมียเลยทีเดียว บ้านนี้ดูรักเมียดีนะ ปลายเอายังไง
เลือกเลย อ่ะเลือกเลือก
ไม่ถ้าให้เขาเลือกก็ไม่ต่างจากเบนซ์เขาก็จะเลือกจากพิตตี้
อ๋อ
ใช่
ถึงว่าไอ้สองคนนี้อยู่แก๊งเดียวกันได้
ผม ถ้าถ้าผมเลือกเองผมกลัวจะไม่ได้ดูรถครับ
อ่าฮะ
แพนสายตาไปนี่โฟกัสน่าจะข้างๆรถอย่างเดียวเลย
วิธีการเลือกรถเนี่ยผมอยากจะให้ดูที่ช่วงล่างก่อนเห็นไหมฮะแต่ละคันช่วงล่างนี่
อืมอ่า ยังไงครับ
มิตซูบิชิดีอยู่แล้วแน่น
นั่นนะฮะ
ช่วงล่างเสร็จแล้วดูช่วงบน
โอ้
body บางช่วงล่างแน่นนะฮะ
น้าใจเย็นนะวันนี้
ดูไฟหน้าอะไรฮะ
อันนี้อันนี้อันนี้รถปะคะ
วันนี้วัน
รถเนี่ยฮะ
อ๋อรถ
ดูไฟหน้าไฟหน้ามันปราดเปรียวโฉบเฉี่ยวไฟเบิ่มเบ้อเทิมทุกคันเลยส่องสว่างชัดเลย
โอ้โหเท่ สวยไปหมดเลยครับ
ขาวเนียนหมายถึงตัวรถผิวสีรถอะไรอย่างนั้นเห็นไหมฮะเราดูที่รถเราจะไปสนใจที่คน
ตอนนี้รู้สึกเขินไม่รู้ว่ามายืนตรงนี้ทำไม
ฮะ
ที่รักเลือก
<laughs>
เพราะว่า
ที่รักเลือก
ปลายตัดสินใจเลย
เอา
ที่รักเลือกรถนะ
<laughs>
เอา Xpander ดีกว่าค่ะ
Mitsubishi Xpander Cross นะฮะ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงสนใจรุ่นนี้ฮะ
เอ่อมันเป็นรถครอบครัวดีจะได้เอาลูกเอาอะไรไปเที่ยวแบบสนุกสนุก
อ๋อ เยี่ยมไปเลย งั้นผมประกาศเลยแล้วกันนะฮะ รถที่คุณเลือกนั่นคือ Mitsubishi Xpander Cross ขั้นตอนสำคัญคุณจะต้องเจอกุญแจที่ใช่ด้วย
อืม
มีรถให้เลือก ห้า คัน มีกุญแจให้คุณตัดสินใจ ห้า ดอกเช่นกันครับ ด้านนี้เลย เอาละ กุญแจทั้ง ห้า ดอกอยู่ตรงนี้แล้วครับ เริ่มต้นจาก Tesco Lotus สินเชื่อรถยนต์ Car for Cash น้ำดื่ม Sprinkle Food Panda และเครื่องปรับอากาศ Daikin Inverter เอายังไงดี
อันนี้ได้กี่ดอกครับ
ได้หนึ่งดอกฮะ
ได้ดอกเดียวเหรอครับ
ฮะ
อ๋อ
รถหนึ่งคันจะใช้กุญแจกี่ดอกฮะ
กุญแจ
ใช้ดอกเดียวครับผม
ดอกเดียวเลือกได้ดอกเดียวครับ
อ๋อดอกเดียวนะที่รักว่าไงดีครับที่รัก
อ่า
ปรึกษาก่อนนะครับ
อ่า
อัน
ปรึกษา
ให้ให้ให้โอกาสเลือกบ้างเพราะว่าเลือก้รถแล้ว
โอ
อ่า
แหม่
เลือกกุญแจ
ใช่
นี่เลยฮะผัวหาบเมียคอนนะฮะเมียเลือกรถผัวเลือกกุญแจ
แหมกุญแจยิ้มสวยทุกคนเลยนะครับ <laughs>
<laughs> กุญแจอะไรจะมายิ้มบ้าบอมันอยู่ในกล่องฮะ
มีในใจแล้วครับนะ
คุณสนใจอันไหนครับ
ผมสนใจ ไดกิน
เครื่องปรับอากาศ Daikin Inverter นะฮะ
ครับที่บ้านใช้อยู่ครับ
โอเค มาเลยครับเชิญครับ เปิดให้ดูเลยฮะเราจะเห็นว่ากุญแจรถมิตซูบิชิอยู่ในกล่องนี้นะครับ และสี่กล่องที่เหลือก็มีกุญแจรถมิตซูบิชิเหมือนกัน นี่
อืม
มันจะอยู่ในตำแหน่งที่จะไม่มีใครไปแตะต้องสลับสับเปลี่ยนมันเลย
ครับ
ขอแค่คุณตอบถูก และเลือกกุญแจที่ใช่ รถยนต์คันใหม่อาจจะเป็นของคุณนะฮะ
อ๋อ ได้กล่องนี้ด้วยไปไหมครับ
คุณจะเอากล่องไปทำไมฮะ
เป็นที่ระลึกครับเท่ดี
สนใจรถกับกุญแจสิฮะ
อ๋อ
คุณจะไปหวังของเล็กของน้อยทำไมอ้าวละเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเริ่มต้นกันเนี่ยผมจะเปิดโอกาสให้สองผัวเมียคู่นี้ได้อุ่นเครื่องกันก่อน
ครับ
อ่าเป็นการวอร์มนะจะได้เป็นการพร้อมเพื่อจะเข้าคำถามสำคัญนะฮะ ขอของรางวัลอุ่นเครื่องเลยครับ และนี่คือของรางวัลอุ่นเครื่องของคุณครับ เชิญเลยครับ บอกเลยว่าเป็นของที่ควรจะมีทุกบ้านนะฮะนี่คือเครื่องกรองน้ำดื่ม Safe Drinking Water Expert ครับมอบเครื่องกรองน้ำดื่มรุ่น Alkaline Plus หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ผมบอกเลยว่าคุณควรจะได้มันไปฮะเพราะว่าเซฟเนี่ยเขาเชี่ยวชาญเรื่องเครื่องกรองน้ำในบ้านเรามา สี่สิบ กว่าปีละ ถ้าตอบถูกนะครับเอาไปติดที่บ้านเลยแต่ถ้าตอบผิดจะเป็นของคุณผู้ชมทางบ้านทันทีอ่ะผู้ชมทางบ้านรอแช่งเลยนะครับถ้าเกิดสองคนนี้ตอบผิดนะฮะไปแย่งชิงกันใน Facebook เกมแจกรถเลยนะครับอ่าเพราะฉะนั้น คุณพร้อมนะฮะ
พร้อมครับ
โบโบขอคำถามโบโบกระซิบบอกมาแล้วฮะว่าคำถามนี้เกี่ยวข้องกับเหรียญทองโอลิมปิก
โอ้โหกีฬา
ปกติสนใจดูเรื่องกีฬามั้งเหรอฮะ คุณชื่อสนุกเกอร์นี่คุณต้องมีความรู้เรื่องกีฬานะฮะ
อ่า <laughs> ก็ไม่ได้หมายความอย่างนั้นถ้าเต็มที่ครับ
อ่าปลายคุณสนใจเรื่องกีฬาหรือเปล่า
ไม่เลยค่ะ
ไม่เลยตอบเต็มปากเต็มคำว่าไม่เลยนะฮะ
มีอยู่บ้าง
ไม่เลยแต่พอพอรู้บ้าง
คำถามนะครับ นักกีฬาไทย เคยได้เหรียญทองโอลิมปิกจากกีฬาใดมากกว่ากันสองตัวเลือกดังต่อไปนี้ครับหนึ่งมวยสากลสมัครเล่นหรือสอง ยกน้ำหนัก ปรึกษากันในสิบห้าวินาทีจับเวลาครับ
มวยยกน้ำหนักมวยยกน้ำหนักแต่มวยก็เด่นนะ
มวยก็ดี
ยกน้ำหนัก
ยกน้ำหนักมันมาได้ปีหลังๆเปล่าวะ
แบบเท่ๆใช่ไหม นี่คือรวมทั้งหมดเลยปะ
ไปว่ามวย
มวยนะ
เออจะหมดเวลาแล้ววะ
เขาว่ายกน้ำหนักอ่ะ
เอ้าอะไร
เอ้ย
หมดเวลาแล้วฮะ ผัวเมียยืนถกเถียงกันดูเหมือนยังไม่มีข้อสรุปอะไรทั้งนั้น แต่พวกคุณจะต้องตอบแล้วนะฮะ มวยสากลสมัครเล่นหรือยกน้ำหนักเหรียญทองโอลิมปิกเราได้อะไรมากกว่ากัน
เขาบอกว่าเชื่อเมียแล้วจะรุ่งครับ
ครับ
เมียเลือกมวยผมเลือกมวยครับ
เพราะว่าเมียเลือกมวย
เมียเลือกมวยครับ
อ่าแปลว่าผิดมาจะได้โทษเมียได้
โทษเมียได้
ตอบถูกก็ถือว่าให้เครดิตเมียไป
ครับ
ตอบผิดโทษเมียเลย
ปลอดภัย <laughs>
ผมบอกเลยโอเค เอาละตอบมาแล้วว่ามวยสากลสมัครเล่นและคำตอบที่คุณตอบมานั้นมัน มันทำไม
เลยถูกสิครับ
มันทำไม
มันต้อง
มันทำไม
ถูกครับ
มันทำไม
ถูก
มัน แล้วก็
นี่ถูกถูก
เออมันเฮ้ยมันทำไมแล้วมัน
ถูกสิครับ ถูก
แล้วมันผิดครับ โอ้โห เอาล่ะคุณผู้ชมทางบ้านมีเฮครับโอเคไปลุ้นกันใน Facebook เกมแจกรถแล้วกันนะฮะแต่ตอนนี้ต้องมาให้ข้อมูลกันก่อน
ครับ
มวยสากลสมัครเล่นเราได้มาสี่เหรียญทอง
อืม
ยกน้ำหนักเราได้มาห้าเหรียญทองครับ
โอ
โอ้แค่เหรียญ
้ยนิด
แต่ว่า
เดียวเอง
เดียว
มวยอาจจะเป็นเหรียญทองโอลิมปิกเหรียญแรกเลยมีความโดดเด่นเราก็เลยเข้าใจผิดนะฮะ โอ้โห
ตอนแรกผมจะเลือกยกน้ำหนักแล้ว
แต่
แล้วก็เชื่อเมียเชื่อเมีย
นี่ไงเห็นไหมล่ะไป
แหมเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะคุณสนุกเกอร์ ถ้าอย่างนั้นคุณผู้ชมเตรียมเฝ้าหน้าจอ แล้วเข้าเพจเกมแจกรถไว้เลยนะคะทำตามกติกาและช่วงชิงมาให้ได้ แล้วเครื่องกรองน้ำเซฟจะเป็นของคุณค่ะ
แม้พวกคุณจะตอบคำถามอุ่นเครื่องไม่สำเร็จแต่อย่าไปสนใจฮะ
ครับ
เพราะว่าการมาครั้งนี้ของคุณสองคนเพื่อ Mitsubishi Xpander Cross อ่านี่แหละฮะ เมื่อกี้อาจจะถือว่าเป็นการตัดโชคร้ายไป
ครับ
โชคดีจะได้รับกันเต็มๆ
เนี่ยได้แล้ว
<laughs> เอาเลยไหมล่ะ
ลุยนะ
ลุยค่ะ
จับมือ
ไหนลองดูแนวคำถามหน่อยโบโบคำถามข้อนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการวางไข่ของสัตว์
โอ้โห
อ่า
การ
การวางไข่ของสัตว์
การวาง
ใช่
ถามว่าวางด้วยมือซ้ายหรือมือขวาอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่วางไข่ก็คือการที่มันจะขยายพันธุ์
ครับ
ออกไข่ คลอดลูกออกมาเป็นไข่นั่นแหละฮะ
อะไรอย่างนั้น
สัตว์อะไร วางไข่ต่อครั้งได้มากกว่ากัน จำนวนฟองนะฮะ
ครับ
สัตว์อะไรวางไข่ต่อครั้งได้มากกว่ากัน ห้าตัวเลือกดังต่อไปนี้ในหัวเว่ย MediaPad เอ็ม หก ในมือสาวๆทั้งห้าคนครับลองมาดูตัวเลือกแรกครับ ยุง
อืม
หรือตัวเลือกที่สอง ปลากัด ตัวเลือกที่สาม จระเข้ ตัวเลือกที่สี่ครับ ปลาแซลมอนและตัวเลือกสุดท้าย กุ้งมังกร ก็เป็นสัตว์ที่เราคุ้นเคยกันดีฮะ
ครับ
แต่เราเคยไปนับมันไหม
ไม่
ว่ามันวางไข่กันทีละกี่ฟองวิธีการก็คือว่าคุณต้องเอาสัตว์ที่วางไข่มากที่สุดไว้ด้านซ้ายมือวางไข่น้อยที่สุดเนี่ยไว้ด้านขวามือจับสลับตำแหน่งกันให้เสร็จในสามสิบวินาทีลองนึกดูดีๆฮะผมเชื่อว่าคุณน่าจะตอบได้สนุกเกอร์ปลายฮะผมไม่รู้จะถ่วงเวลายังไงแล้วฮะคุณน่าจะมีเวลาคิดพอสมควรแล้วเพราะฉะนั้นสามสิบวินาทีจับเวลาครับมา เร็ว อันดับหนึ่ง
จระเข้น่าจะน้อยสุดปะ
จระเข้สุดท้าย
เร็วครับ
จระเข้สุดท้ายครับ
จระเข้สุดท้ายสลับกับกุ้งมังกรก่อนนะครับเอาละตอนนี้
อันอันอันดับหนึ่งอ่ะอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งคืออะไรครับสองคืออะไร
ปลาปลากัดหรือยุง
ปลากัดหรือยุงดี
คุณเหลือสิบห้าวินาทีครับ
หรือปลาแซลมอนนะ
แซลมอนสลับกับอะไรครับ
แซลมอนสลับกับ
แซลมอนมาหนึ่งก่อนเลยครับแซลมอนมาหนึ่งก่อนเลย
แซลมอนสลับกับยุงเลยนะฮะแซลมอนคุณคิดว่าวางไข่มากกว่ายุงนะคุณเหลือสิบกว่าวินาทีครับ
ฮะ ยุงกับปลากัดครับ
ยุงสลับกับปลากัดครับโอเคตอนนี้ยุงกลายเป็นอันดับสองครับคุณเหลือสามวินาทีและสอง
กุ้งมังกรน่าจะ ที่สี่
อ่าโอเคหมดเวลาพอดีครับมา ถูกต้องตามนี้นะฮะแม่ปลากัดกับกุ้งมังกรนี่มากันวินาทีสุดท้ายเลย ห้าอันดับสัตว์ที่วางไข่มากที่สุด
ครับ
เพราะว่าคุณได้ตัดสินใจแล้วว่าปลาแซลมอนเป็นอันดับหนึ่งยุงอันดับสองปลากัดอันดับสาม กุ้งมังกรอันดับสี่และจระเข้อันดับห้าทำไมคุณเชื่อว่าปลาแซลมอนวางไข่มากที่สุดนะฮะ
ชอบกิน
ชอบกินและเห็นมีให้กินทุกวันแปลว่ามันต้องวางไข่ได้มากแน่ๆ
คิดว่าได้ยินว่า story มันคือว่ายทวนน้ำมันเหลือรอดอะไรเงี้ยมันต้องแบบวางไว้เยอะมากอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่า
อันดับสองคือยุง
แต่เริ่มไม่แน่ใจแล้วครับ
ยุงนี่ก็บินกันว่อนเลย ลูกน้ำก็ยุกยิกเลยจำนวนไข่ก็น่าจะเยอะ
น่าจะเยอะเหมือนกันนะ
ปลากัดก็เห็นเป็นฟองเด็กๆเลี้ยงปลากัดมาฮะ
เคยบ้างครับ
อ่าเป็นฟองๆนะ
แต่ไม่ไม่เคยสังเกตเท่าไหร่
กุ้งมังกรนี่ใครจะไปรู้เอาจริงๆและสุดท้ายจระเข้เนี่ยคุณคิดว่ามันน้อยที่สุด
อืม น่าจะเป็นแบบฟองฟองไม่เท่าไหร่
ห้าฟองสิบฟอง
อะไรอย่างนี้ฮะ
เอาล่ะถ้าคุณตอบถูกนะครับ คุณจะได้สิทธิ์ในการสตาร์ทรถและถ้านี่คือกุญแจที่ใช่ขับ Mitsubishi Xpander Cross กลับบ้านไปเลย และที่คุณตอบมานั้นมันทำไม
ถูกสิครับที่รักที่รักพูดถูกด้วยลูก
มันทำไม
ถูกค่ะ
มันอ่า
มันทำไมผ้ากุ้งเอ้ยไม่ใช่ผ้ากุ้งมันทำไมสนุกเกอร์
มันต้องถูกครับ
<laughs> เรียกว่าผ้ากุ้ง
ภาพซ้อนเลย
โอเคมันยังไงสนุกเกอร์
ถูกครับ
ยังไงปลาย
ถูกค่ะ
สนุกเกอร์
ถูกครับ
ปลาย
ถูก
สนุกเกอร์
ถูก
ปลายผิดนะครับโอ้ยมันผิดฮะ มันผิดครับแต่ข่าวดีซึ่งไม่รู้ว่าเป็นข่าวดีหรือเปล่า คุณตอบถูกสองตำแหน่งครับ
เขาว่าจระเข้ถูกถูกแหละ
คุณคิดว่าสองตำแหน่งไหนคุณตอบถูก
จระเข้น่าจะถูกครับ
ครับ
แล้วก็กุ้งมังกร
ปลากัดเหรอ
โหปลากัด
ถ้าคุณเชื่อว่าจระเข้และปลากัดถูกนั่นหมายความว่าสิบห้าวินาทีสุดท้ายอย่ายุ่งกับปลากัดและจระเข้
ถูกปะเนี่ย
โอเคไหม
เออสามตำแหน่งข้าง
โอเค
สิบห้าวินาทีจับเวลาครับไปครับ
หน้านะมันดูเยอะ เอายุงยุงมาหนึ่งครับ
ยุงสลับกับแซลมอนครับโอเค
แซลมอนมาสามครับ
แซลมอนมาสามครับสลับกับกุ้งมังกรครับ
ดีไหมครับ
โนโนโอเค
อ่ะอันนั้นแหละครับ
แซลมอนสลับกับกุ้งมังกรอ่ะสลับกับปลากัดเราถูกแล้วครับโอเค จบไหม หมดเวลาครับ
ไม่ทันแล้วนะนี้หมดแล้วนะโอเค
โอเค ตามนี้เลยนะฮะคุณทำอะไรฮะ
ซ้อมซ้อมบิดกุญแจครับ
ไม่ต้องใช้กดปุ่มฮะ
อ๋อเหรอครับ เดี๋ยวไม่หา
ปี สองพันยี่สิบ นะฮะ
โอ้ยตายแล้วมันมี push start เหรอครับ
กุญแจไม่ต้องเสียบรูด้วยซ้ำฮะ
push start ใช่ไหมฮะ
วางแล้วก็ กดสตาร์ทเลยฮะ
ว้ายตายแล้วสงสัยต้องเปลี่ยนแล้ว
ซ้อมบิดกุญแจอีก สิบห้าวินาทีสุดท้ายได้ผ่านไปละ มั่นใจไหมฮะ ไม่ต้องไม่ต้องทำมืออย่างนี้ เหยียบ ตึง
เออ
อ่า อ่าวุ้ม แท็กซี่กลับบ้าน
โอ้โหคนขับได้
คุณตัดสินใจใหม่ว่ายุงเป็นอันดับหนึ่ง รองลงมาคือปลากัด จากนั้นก็เป็นคิวของปลาแซลมอนจะได้วางไข่บ้าง กุ้งมังกรก็ต่อคิวเร็วปวดท้องคลอดมากขอฉันคลอดมากจระเข้ไม่รีบเลยเพราะว่าออกไข่มาแค่ ห้าใบสิบใบอย่างที่คุณคิดก็เลยเป็นอันดับสุดท้ายที่คุณไม่ได้แตะต้องมัน
น่าจะอย่างนั้น
ถ้าคุณตอบถูก คุณเข้าไป
เอาอย่างไหนนะอันนะ
เหยียบเบรกแล้วก็ซึ่งอย่างนี้อ่าแต่ถ้าเกิดคุณตอบผิดออกไปหน้าสตู
ครับ
โบกแท็กซี่โบกแท็กซี่
อะไรครับ
เอาละฮะและที่คุณตอบมานั้นมัน แล้วมัน ยังไงสนุกเกอร์
ถูกครับ
ไป
บัตต้อง
ถูกค่ะ
สนุกเกอร์
ถูกครับ
ไป
ถูกครับ
แล้วมัน
ถูก
แล้วมัน
ถูก
แล้วมัน
ถูก
มัน
ถูก
ถูก
ผิดครับ อ่าตอนนี้เหลือถูกหนึ่งตำแหน่งเท่านั้นเอง
อ้าว
จากถูกสองตำแหน่งตอนนี้เหลือถูกหนึ่งตำแหน่ง คุณคิดว่าคุณคิดว่าอะไรถูกอยู่แล้ว
จระเข้ถูกแน่นอน
จระเข้ถูกแล้วครับออกไข่เนี่ยยี่สิบถึงห้าสิบฟองเท่านั้นเองครับ อ่ะทีนี้ลองมาดูอันดับหนึ่งคุณว่าอะไรเดาเลย
ผมผมมีในหัวอยู่ไม่แน่ใจว่ากุ้งมังกร
ปลากัด
ถูกต้องครับกุ้งมังกรถูกต้องเลย ออกไข่เนี่ยสองแสนถึงหนึ่งล้านฟองต่อครั้ง เวลาเรากินกุ้งเราเห็นไข่มันยุบยิบเนี่ยสองแสนถึงหนึ่งล้านฟองคือมันออกไข่มาสองแสนถึงล้านฟองก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่ได้รอดทุกตัว มันก็สูญเสียโดนกินโดนทำลายตามธรรมชาติ นั่นแหละคือกุ้งมังกรอันดับหนึ่งอันดับสองครับ
อันดับสองครับ
แซลมอน
แซลมอนถูกแล้วครับไป สองถึงสามพันฟองครับแซลมอนอ่าอย่างที่คุณบอกเลยมันจะทวนน้ำขึ้นไปไข่ที่ต้นน้ำเลยนะฮะอันดับสามครับ
ปลากัดนั่นแหละ
ถูกต้องแล้วครับปลายสามร้อยถึงหนึ่งพันฟอง ยุงเนี่ยออกไข่ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบฟอง แต่ยุงเนี่ยรอดเยอะมาก ออกมากัดกูไม่หยุดเลยทีเดียว
สัตว์ทั้งห้าตัวเลือกนี้คุณผู้ชมรู้จักมันอยู่แล้ว แต่พอจะทราบกันไหมคะว่าเวลาพวกมันวางไข่ ไข่พวกมันมีเยอะแค่ไหน อันดับที่หนึ่งเป็นของกุ้งมังกรที่ออกไข่ครั้งละประมาณ สองแสน ถึง หนึ่งล้านฟอง และใช้เวลาประมาณ หนึ่ง สัปดาห์จึงจะฟักเป็นตัวเพื่อเติบโตต่อไปค่ะ อันดับที่สองคือสัตว์ที่เรารู้ว่ามันจะว่ายทวนน้ำเพื่อขึ้นไปวางไข่อย่างปลาแซลมอน ซึ่งจะวางไข่ครั้งละประมาณ สองพัน ถึง สามพัน ฟอง อันดับที่สามคือปลากัดที่จะวางไข่ครั้งละ สามร้อย ถึง หนึ่งพัน ฟอง โดยปลาตัวผู้จะก่อหวอดบนผิวน้ำ และตัวเมียก็จะปล่อยไข่ออกมา ตัวผู้ก็ปล่อยน้ำเชื้อมาผสม จากนั้นอมไข่เข้าไปใส่ในหวอดค่ะ อันดับที่สี่เป็นเจ้ายุงตัวยุ่ง ยุงตัวเมียจะวางไข่ครั้งละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ฟอง โดยในช่วงชีวิต หกสิบ วันของยุงตัวเมียจะวางไข่ สี่ถึงหก ครั้งค่ะ อันดับสุดท้ายเป็นสัตว์เลื้อยคลานตัวโตอย่างจระเข้ที่วางไข่ประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ ฟอง ขึ้นอยู่กับขนาดชนิดพันธุ์และความสมบูรณ์ของแต่ละตัวค่ะ
ทีนี้เรามาดูกุญแจที่คุณเลือกเอาไว้บ้างนะครับถ้าตอบผิดแต่เลือกกุญแจถูกจะน่าโมโหมาก มันอยู่ตรงนี้ไม่มีใครไปแตะต้องมัน เอาล่ะ ทีนี้ลองมาดูว่า นี่เป็นกุญแจของ Mitsubishi Xpander Cross หรือเปล่านะฮะ
ครับ
ผมนับหนึ่งถึงสามนะฮะ
ครับ
หนึ่ง สอง สาม โอ้ชัดเลยโอ้ชัดเลย ชัดเลย คุณเลือกกุญแจถูกฮะ คุณเลือกกุญแจถูกเป๊ะเลย โอ้โหน่าเสียดายเลยกดให้คุณดูอีกทีอะนี่ไง
จริงเหรอครับเนี่ย จริงเหรอครับเนี่ย
นี่เลย
จริงเหรอครับเนี่ย
โอ้โหตาย
โอ้โห
เสียดาย
แล้ว
ดวงมี ขาดแค่องค์ความรู้แค่นั้นเอง
เฮ้ยไม่แน่แต่อย่างน้อยคุณก็อาจเอาไปอวดคุณเบนซ์อาเช่ได้อย่างน้อยคุณก็เลือกอะไรถูก
ครับ
เพราะว่าเบนซ์อาเช่กับเมียนะ
ยังไงฮะ
ลองให้เลือกหลายๆครั้งมันก็เลือกไม่ถูก อ่ะอย่างน้อยผมไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วแก๊งคุณมากันกี่คนนะแต่ตอนนี้คุณเป็นที่หนึ่งในสายแล้วนะอย่างน้อยตอบผิดเลือกกุญแจถูกนะ โอเคสนุกเกอร์ปลาย
เสียดาย
เสียดาย
อยู่ในเกมเราเป็นยังไงบ้าง
มันระทึกครับ
ใช
ฮะ
่
ลุ้นลุ้น
ครับ
ลุ้น
ตื่นเต้นและเครียดค่ะ
คือตอนนี้กลับบ้านไปต้องตอบคำถามยากอีกเยอะเลยครับ
ฮะ
ครับผม
ว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับผม
โอ้โหถ้าคุณแค่ตอบถูกเมื่อกี้นะ ถ้าคุณแค่ตอบถูกเนี่ยคุณได้รถคันนี้ไปแล้วนะ
ถ้าตอนมัธยตอนอะไรนะตอนปีหนึ่งผมเลือกเรียนประมงนะผมได้แล้วเนี่ย
โอ้ตายนี่จุดเปลี่ยนชีวิตเลยไปเลือกเรียนทางอื่น
โห ไม่น่า เรียนการแสดงมา
เอาไม่แน่เรียนประมงอาจจะยังไม่รู้ก็ได้นะ
ครับผม
<laughs> บอกไม่ได้เหมือนกันว่าคุณจะเจอคำถามอะไรแต่ก็เป็นเรื่องใกล้ตัวสิงสาราสัตว์อะไรประมาณนี้
ใช่ ครับ
จะทิ้งประสบการณ์อะไรไว้ให้กับทีมต่อไปไหมฮะนี่แก๊งคุณอีกหรอทีมต่อไป
ผมยังมี มีเพื่อนหรือหรือน้องแหละฮะอีกอีกคนหนึ่ง
เฮ้ยจริงเหรอ
มีครับผม
โอ้โหวันนี้พวกคุณผนึกกำลัง
ผม ผมบอกชื่อเลยได้ไหมฮะ
อ่ะอย่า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 เดี๋ยวให้ลุ้นให้คุณผู้ชมทางบ้านลุ้นผมอยากจะลุ้นด้วยว่าใครในแก๊งคุณจะมาอีก้
อ่ะได ไอตัวนี้นะครับไม่ธรรมดาครับ
อ่า
ให้ให้น้าเตรียมไว้ก่อนผมยังเบานะฮะ
อ่า
เบนซ์ยังเบานะครับอันนี้ตัวพีคเลย
อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเบนซ์เนี่ยตอบผิดเรื่องกุญแจผิด
ครับ
ของคุณตอบผิดเรื่องกุญแจถูก
อ่า
ไอ้แก๊งที่มาอีกคนเนี่ย
ครับผิดสองอย่างเลย
เฮ้ยบ้าเอารถกลับบ้านไปสิฮะ
ผมไม่ได้ก็ไม่ให้มันหรอก
โอเคอ่ะขอบคุณคุณสนุกเกอร์คุณปลายด้วยนะครับขอบคุณมากคร
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับ คุณผู้ชมครับผมต้องประกาศซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่ารถยนต์มิตซูบิชิทุกคันยังอยู่ครบครับ
GOBANANAS.